สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่สถานีความสุขของโค้ช Enjoy ค่ะ สิ่งหนึ่งนะคะ ที่แยกกันชัดเจนระหว่างคนสำเร็จกับคนล้มเหลว และถ้าคุณมีสิ่งนี้ ก็แสดงว่าคุณอยู่ในกลุ่มของคนที่ประสบความสำเร็จค่ะ ไม่ใช่ทุกคนนะคะ ที่สามารถที่จะมีวินัย ใช่ค่ะ สิ่งนั้นคือวินัย วินัยคือการที่เราทำอะไรซ้ำๆ ทำโดยรู้ว่าการพัฒนาตัวเองอย่างไม่หยุดยั้งต้องอาศัยการมีวินัย การทำซ้ำ ทำอย่างสม่ำเสมอ ถ้าเรามีวินัยในตัวเอง สิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรามีคุณค่า เราจะรักและเคารพตัวเอง ยิ่งบังคับตัวเองได้มากเท่าไหร่ ยิ่งคุณต้องฝืนใจ ยิ่งคุณต้องอดทนและพยายามที่จะทำ เพราะคุณรู้อยู่แล้วว่าสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่กำลังส่งผลดีกับชีวิตคุณ สำหรับคนที่ต้องการพัฒนาตัวเอง สำหรับคนที่มีเป้าหมายในชีวิต การมีวินัยเป็นเรื่องที่คุณจะต้องฝึกค่ะ ต้องสร้างมันขึ้นมา มันยาก มันเหนื่อย มันท้าทาย แต่ว่ามันส่งผลดีกับชีวิต และสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราไปได้มากๆจริงๆนะคะ การที่เราจะพัฒนาวินัยในชีวิตของเราให้ก้าวไปสู่ความสำเร็จ ต้องเริ่มจากการที่คุณต้องกำหนดเป้าหมายในชีวิตก่อน ให้ชัดเจน เป้าหมายเล็กๆ แต่ต้องพยายามทำ ใส่วินัยลงไป และคุณจะก้าวไปถึงความสำเร็จได้ โดยการประสบความสำเร็จจากการเก็บเป้าหมายเล็กๆ สะสมไปเรื่อยๆค่ะ แล้วคุณจะรู้ว่าก้าวเล็กๆของคุณจะรวมตัวเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ให้คุณไปสู่จุดหมายของคุณได้อย่างไร แค่ทำซ้ำและทำบ่อยๆ สร้างวินัยด้วยตัวเอง โดยการทำบ่อยๆ ทำทุกวัน ทำทุกวัน จนสุดท้ายจะกลายเป็นนิสัยที่คุณไม่ทำก็ไม่ได้แล้วค่ะ แล้วก็ต้องบอกกับตัวเองด้วยนะคะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำเนี้ยเป็นแรงบันดาลใจที่ได้จากตัวเอง ถ้าคุณรู้อยู่แล้วค่ะว่าทุกสิ่งที่คุณต้องการพลังที่สำคัญที่สุดคือพลังใจที่คุณต้องสร้างมันจากตัวเอง เราต้องใช้แรงขับเคลื่อนจากใจเรา เมื่อชีวิตมีเป้าหมายแล้ว แล้วคุณทำทุกอย่างที่คุณควรจะทำอย่างเป็นนิสัย สุดท้ายแล้วในแต่ละวันก็กลับมาทบทวนค่ะว่าเป้าหมายของคุณมันใกล้เข้ามาแล้วหรือยัง ทบทวนจุดหมาย ทบทวนวิธีการที่คุณทำทุกวัน แล้วถ้ามันต้องการความเร่งด่วน ต้องการพฤติกรรมที่ทำเยอะๆ ทำซ้ำๆ อย่าขี้เกียจค่ะ เรื่องนี้สู้กับใจตัวเองล้วนๆนะคะ ทำทุกอย่างที่ควรจะทำให้เป็นนิสัย ทบทวนจุดหมายของคุณทุกวัน ปรับปรุงตัวเองสำหรับเรื่องที่คุณคิดว่าควรจะต้องปรับปรุง จุดหมายอยู่ข้างหน้า คุณพัฒนาตัวเองไปทุกๆวัน แล้วคุณจะประสบความสำเร็จแน่นอน และสิ่งที่คุณจะได้อีกเรื่องก็คือความรักและเคารพในตัวเองค่ะ เราจะรู้สึกดีกับตัวเราเมื่อเรารู้ว่าเราไม่ได้อยากทำ แต่เรารู้ว่าควรทำ และในที่สุดเราทำได้ เฉลิมฉลองกับทุกๆความสำเร็จด้วยการตอกย้ำว่าเราทำได้ โดยใช้วินัยเล็กๆในตัวคุณ สิ่งที่คุณกำลังทำมันอย่างซ้ำๆ และคุณจะประสบความสำเร็จอยู่ในกลุ่มของคนที่ประสบความสำเร็จ สิ่งนี้ถ้าคุณมีการันตีได้เลยค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ โค้ช Enjoy Happy Station Podcast ขอบคุณค่ะ